มาที่ข่าวสุดฮอตในวันนี้ ผู้ว่าลพบุรีนำส่วนราชการนุ่งโจงแต่งไทยสายย่อโชว์สเต็ปแดนกระจาย ออกกำลังกายแบบไทยย้อนยุคเพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวแต่งไทยเที่ยวชมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ 38 ประจำปี 2569 ที่จะถึงนี้ วันที่ 23 มกราคม 2569 เวลา 17 นาฬิกาที่บริเวณสนามหญ้าเขตพระราชฐานชั้นนอกพระนารายณ์ราชนิเวศน์ตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี นายวีรพงศ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมรวมพลคนนุ่งโจงแต่งไทยสายย่อซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมก่อนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 38 ประจำปี 2569 โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายมหิธรสุรบุญจรัสท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีกว่า 1,000 คนเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งทุกคนจะแต่งกายด้วยชุดไทยนุ่งโจงกระเบนหลากหลายสไตล์เข้าร่วมกิจกรรมโจงไม่หลุดไม่หยุดเต้นสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้และโชว์เอกลักษณ์ของชาวจังหวัดลพบุรีที่แต่งไทยจนเป็นวิถีชีวิตตลอดระยะเวลา1 เดือนโดยไฮไลท์อยู่ที่การผสมผสานวัฒนธรรมเข้ากับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ที่พี่น้องประชาชนต่างงัดท่าเต้นสุดล้ำประกอบเพลงจังหวะสนุกสนุกชนิดที่ว่าโจงไม่หลุดไม่หยุดเต้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าผ้าไทยสามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาสแม้กระทั่งการออกกำลังกายที่ใช้ความคล่องตัวสูงรวมถึงยังเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้แต่งไทยมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 38 ประจำปี 2569 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียง ซึ่งงานดังกล่าวจะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 โดยภายในงานจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิการแสดงแสงสีเสียงประวัติศาสตร์จินตนาการลานวัฒนธรรมตลาดย้อนยุครวมทั้งการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้และดวงไฟที่สวยงามทั่วโบราณสถานตามจุดต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้แต่งชุดไทยถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้อีกด้วยนะครับและที่พลาดไม่ได้ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาจะเป็นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการชมขบวนแห่ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเตรียมชาร์จแบตฟอร์แมตกล้องพร้อมที่จะเก็บภาพประวัติศาสตร์ที่ 1 ปีมีครั้งเดียวนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรี Breaking News TV สนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะลงอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมกันหมดเลยนะ รวมพล